สบายดีพี่น้อง มาพบพ้อกันตอนค่ำๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ แม่พันก็สิมาเฮ็ดอาหารแลงเมนูค่ำๆเด้อพี่น้องเอ้ย จนมืดกว่าสิได้มาถ่ายคลิปนี้ แม่พันสิเฮ็ดอาหารบ้านๆบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง สิแกงไก่สู่กินเด้อมื้อนี้เด้อ ก่อนอื่นก็มาเบิ่งว่าเรามีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิแม่นไก่ลาดบ้านเราพี่น้อง บ่แม่นไก่พันธุ์เด้อไก่ลาดนี่มันสิเลี้ยง เนื้อมันเพิ่นสิบ่มันแรงเนื้อก็สิบ่หลายปานใดแต่ว่าแซ่บพี่น้อง ตามด้วยพริก ผักในสวนคุณยาย มีต้นหอม มะเขือเทศ ตะไคร้ แล้วก็มะขาม ดอกแค ผักชูรส ผักนางตู่ หรือผักหยังน้อภาษาไทยแม่พันก็ลืมแล้ว มังลัก <laughs> ลืม แล้วสิมาบรรเลงกันเลยพี่น้องเด้อบัดนี้ อาหารแลงอันนี้นะ ก่อนอื่นก็แม่นเอาไก่ลงไปก่อน ไก่ตัวหนึ่งพี่น้อง หนึ่งตัวก็จะได้ประมาณนี้เลย ทำกับข้าวหน้าบ้านนี่เลย มันมืดแล้วบ่เห็นหุ่งหลังบ้านเลย แม่พันก็เลยมาทำหน้าบ้านแทน เอาคั่วๆก่อนนิดนึงให้น้ำมันเพิ่นออก เราก็สิใส่ตะไคร้ลงไป แล้วก็มะขามน้อยพี่น้อง มะขาม ขามบ้านๆเรา บ่ได้ทุบดอกเดี๋ยวเพิ่นก็เปื่อยเอง มันหมากน้อย คั่วๆก่อน ให้น้ำมันเพิ่นออก แล้วมันก็สิหอมๆเนาะ คันเราตั้งน้ำร้อนเดือดจะเอาไก่ลงไปใส่นะ มันสิบ่แซ่บพี่น้องมันบ่หอม มันสิสุกแบบมันบ่หอม แต่ตัวนี้เรามาคั่วก่อนแล้วมันสิหอมกว่ากัน แล้วมันสิแซ่บกว่ากัน รสชาติก็สิดีกว่าต้มเลย มาเด้อ เข้ามาเบิ่งแม่พันแกงไก่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องหลังจากคั่วๆๆอ้าวน้ำมันออกมานิดนึงเนาะ เติมพริกลงไป พริกแม่พันก็สิหั่นๆเอา คันไปตำแล้วเพิ่นสิแหล่ๆดำๆแม่พันบ่มักพี่น้อง เฮาซอยเอาแหละสีสันก็สิงามกว่ากัน แต่แซ่บเด้อพริกบ้านเฮาอะ คั่วเข้าไป ควันออกมาตวดๆเลยเด้อ มีกลิ่นออกมานิดๆ กลิ่นออกมานิดๆเพิ่นว่า แม่พันก็สิปรุงรสก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ตอนคั่วๆเราก็ใส่เข้าไปนิดนึง ผงรสดีก็ได้พี่น้องนิดนึงบ่ได้ใส่หลาย คั่วเข้าไปก่อน มาแล้วเราสิได้เติมน้ำอีกรอบหนึ่ง แต่มันก็มีน้ำอยู่นิดนึง เกลือ เอาผงชูรสใส่ไป รสดีใส่ไปนิดๆ อย่างละนิดๆ น้ำมันก็เริ่มออกแล้ว บัดเราไปต้มใส่น้ำแป๊บเดียวเพิ่นก็สุกพี่น้อง มันสุกไวได้ คันเราคั่วๆ แล้วสิสุกไว พี่น้อง ตามด้วยของที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้า ต้องใส่เด้อนี่เด้อ บ่ใส่บ่แซ่บเด้ แนวมันพี่น้อง อาหารบ้านๆ สมัยแต่กี้เพื่อสิได้กินแกงไก่นี่บ่ได้แม่นง่ายเด้ ได้ตับอันหนึ่งกะ แม่พันยังจำได้ว่า ได้ตับไก่อันหนึ่งกะพ่อกับแม่เพิ่นสิมาแบ่งให้พี่น้องสามคนน่ะ คนละชิ้นน้อยๆ พี่น้องเอ้ย อิ่มเสยเด้อน่ะ มันอึด มันสมัยโบราณน่ะ อิหยังก็ขาดแคลน ของกินก็คือว่าอึดแท้เด้ ทุกวันนี้ก็ไคแน่ เป็ดไก่เขาก็เลี้ยงไว้ พอได้กิน หลังจากคั่วเฮิงๆ แล้วก็แม่พันสิเติม หลังจากมีกลิ่นหอมออกมาแล้วเด้อพี่น้อง แม่พันเติมน้ำก่อนเด้อ แม่เด้อ เติมลงไปน้ำนี่ น้ำอนามัยอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย น้ำก็ใส่พอดีท่วมๆ เนื้อไก่หั้นแหละ ใส่น้ำหลายก็สิบ่แซ่บ ปลาแดกก็เฮาใส่ตอนคั่วๆ แล้วมันสิบ่เหม็นพี่น้อง มันสิหอม ถ้าเฮาต้มน้ำเดือดๆ จะมาใส่บัดนี้มันสิได้รสชาติอีกคนละแบบ แต่แม่พันมักแบบว่าคั่วแล้วใส่ไปนิดหนึ่ง บ่ได้ใส่หลายดอกพี่น้อง แกงไก่ ใส่พอให้เพิ่นหอม เพราะว่าเฮามักแบบนี้ เติมอีกนิดนึง บรรเลงไฟ หนีจากเตาถ่านมาหาเตาแก๊สมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แม่พันก็บ่ได้ถ่ายคลิปเมื่อวานนี้ก็มัวแต่ยาก จักแม่นยากอิหยัง มื้อนี้บรรเลงก่อนเด้อว่ะ บ่ได้คลิปหยังก็สิให้กินแกงไก่นำกันมื้อนี้ แม่พันใส่มะเขือเทศลงไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มะเขือเทศนี่ก็แซ่บเหมือนกัน แม่พันสิใส่ผักก็ได้มีได้ เฮาสิไปต้มให้มันสุก แล้วเฮาก็ปรุงรสอีกรอบนึง ถ้าเพิ่นบ่พอดีพี่น้อง ใส่เข้าไป มีอะไรใส่ให้หมด ผักอิหยังก็ใส่ไปเลย รับรองว่าแซ่บ แม่พันก็จับกล้องไว้นำเลยพี่น้องเอ้ย จับกล้องมือหนึ่ง แล้วก็หยิบผักมือหนึ่ง ก็เลยสิบ่ถนัดปานใด เอา ใส่เยอะๆ ผักใส่เยอะๆ เพื่อสุขภาพเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้อผักจากสวนคุณยายนี่ ใส่ให้พอไปเลย จุใจไปเลย มาเด้อทุกคน หามาซิม แกงไก่แม่พัน รสชาติสิแซ่บนัวหรือบ่ มาเบิ่งนำกันเด้อ หลังจากใส่ลงไปในหม้อแล้วก็คนๆ เดี๋ยวมันก็เดือดพี่น้องเอ้ย เตาแก๊สนี่มันก็ไวทันใจเนาะ เตาถ่านก็สิช้าแหน่ แม่พันก็ได้ยกหม้อมาแกงอยู่หน้าบ้านเลยมื้อนี้ เพราะว่ามันมืดเนาะ บ่เห็นหุ่งปานใด ผักใส่เข้าไป บ่มีผักก็บ่แซ่บ กินแต่เนื้อแต่ไข่หลายก็บ่ไหว กินผักนำ น้ำก็สด คนเข้าไป แล้วพอมันโยบไปนี่ก็ ผักก็สิหายไปเหลือน้อยเดียวดอกพี่น้องเอ้ย ความกำลังร้อน บรรเลง บรรเลงมาเด้อทุกท่านเด้อ เอฟซีทุกๆท่านมา ถามมากินแกงไก่นำแม่พันเด้อ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามา ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามใหม่เนาะ ก็ดีใจที่มีผู้มาฮับมาชม แม่พันก็บ่คิดว่าสิมีผู้เข้ามาเบิ่งแม่พันดอก แต่แม่พันก็มักเด้พี่น้อง ชอบแบบเกี่ยวกับการทำอาหาร แต่ก็ยังมือใหม่ ลองเบิ่งก่อนพี่น้อง แต่ก็ดีใจหลายที่มีคลิปฮอดพันของเขาคลิปหนึ่งก็เพิ่น คำว่าเพิ่นนี่หมายถึงว่า ภาษาไทยแปลว่าดีใจเด้อพี่น้อง บางท่านอาจสิบ่ฮู้ว่าเพิ่นนี่คือหยัง เพิ่นนี่คือว่าดีใจ น้อง หม้อแม่พันก็พดอยู่เด้อ บัดนี้เด้อ ใส่ต้นหอม ใส่ใบผักบั่วไปใส่ก่อนพี่น้อง หอมบั่ว หอมบั่ว ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เติมเต็ม เติมด้วยผักนางตู่ ใส่หลายๆ ผักเฮาหลาย ใส่เยอะแซ่บเยอะ <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายว่ะ จักแซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้ แต่แม่พันมักผักพี่น้อง ใส่ไปเลย ที่จริงก็อาหารอีสาน อีสานลาวๆ เฮามื้อนี้ก็ มันก็แซ่บอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้มีกะทิกะเทอะอิหยัง แกงแบบนั้นนี่ ธรรมชาติ มีหยังก็ใส่เข้าไป มักหยังใส่เข้าไป กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บอยู่เด้อ มานี่พี่น้อง หน้าตาร้อนๆ ว้าย ความร้อน ความร้อนทะลุจอแล้วมั้ง หอมอยู่บ่ หอมทะลุจออยู่บ่ <laughs> แม่พันก็สิซีมก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ซีมก่อนเด้อ แซ่บหรือบ่แซ่บ พี่น้อง สุกแล้วเด้บัดนี้ได้ แม่พันก็สิซีมก่อนเด้อ แม่พันก็มีมือเดียวพี่น้อง ซีมก่อน ข้างหนึ่งจับกล้อง อื้อหือ อยากให้มาซีมนำเด้ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง แกงเสร็จแล้วพี่น้อง แม่พันก็สิได้ตักแกงแบ่งไปให้พระอรหันต์ประจำบ้านพี่น้อง คือคุณตากับคุณยาย แล้วก็สิแบ่งไว้ทำบุญมื้ออื่นเช้านำแหน่ เพราะว่าพรุ่งนี้น่ะเป็นวันพระเนาะพี่น้องเนาะ ทำกับข้าวไว้ ไปทำบุญ ให้คุณยายทำบุญ แล้วก็ให้คุณยายกินนำ มาเด้อทุกๆท่านเด้อ มากินข้าวแลงนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งแม่พัน ถ้าเบิ่งตอนกินอีกรอบพี่น้อง พี่น้อง หลังจากที่แม่พันแกงไก่เสร็จแล้ว ก็ว่าสิตักแกงเนาะให้แม่ใหญ่ ก็พอดีลูกค้าเพิ่นมาสั่งสุกี้แม่พันพี่น้อง แม่พันก็ได้เฮ็ดสุกี้ให้พ่อตองไปส่งลูกค้าเรียบร้อย จนมืดพี่น้องเอ้ย แนมเบิ่งละด้านนอก <laughs> แล้วก็สิพาเอากับข้าวไปส่งคุณตากับคุณยายอยู่ในนาพี่น้องเอ้ย อีกถุงหนึ่งก็แม่พันสิเก็บไว้ให้แม่ใหญ่ลงไปทำบุญมื้ออื่นเช้า อีกถุงหนึ่งก็คือของพระอรหันต์ประจำบ้านแม่พันเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้เด้อ น้องใหม่สิซิมแกงไก่แม่พันแกงแล้วกับพ่อตอง พ่อตอง สบายดีพี่น้องหรือยัง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> กินข้าวแลงเด้อ
แลงเด้อบัดนี้
เอาน้องใหม่ซิม ซิม ซิมให้แม่เบิ่งจักคำดู
ซิมเบิ่ง แซ่บบ่เนี่ย แกงไก่แม่พัน
แกงไก่แม่พัน ไอ้มิงบ่อยู่ มิง
โอ้ แซ่บแซ่บ
ไอ้มิงไปเฮือนหมู่พี่น้อง ไปซอยงานผูกแขนเขาเจ้า เป็นจั่งใด แซ่บบ่ แซ่บหลาย บอกแม่ดู แซ่บ <laughs> มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวแลงนำน้องใหม่เด้อ แม่พันก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอขอบใจทุกๆท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณหลายๆที่มาติดตามแม่พันค่ะ แม่พันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี